เคยสงสัยกันไหมครับว่า บางทีเนี่ยการเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลย อาจจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่เรามี วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องพลังแห่งความเงียบเชิงกลยุทธ์กันครับ มาดูกันว่าทำไมการนิ่งเงียบให้ถูกจังหวะเนี่ยถึงเป็นทักษะที่สำคัญมากๆ ในโลกยุคนี้ ลองถามคำถามนี้กับตัวเองดูนะครับว่าจริงๆ แล้วใครกันแน่ที่ถือกุญแจที่ไขเข้าสู่ชีวิตของเราได้ คำตอบอาจจะทำให้เราแปลกใจนิดหน่อยนะครับ เพราะมันผูกอยู่กับสิ่งที่เราเลือกที่จะพูดออกไป มากกว่าที่เราคิดเยอะเลย ประโยคนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย เพราะทุกคำพูดที่เราพูดออกไป มันก็คือข้อมูล เป็นข้อมูลที่คนอื่นสามารถหยิบไปใช้ได้ ทั้งเพื่อสนับสนุนเรา หรือเพื่อย้อนกลับมาทำร้ายเราเอง และนี่ก็คือภาพรวมที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การทำความเข้าใจถึงอันตรายที่มองไม่เห็นของคำพูด แล้วค่อยๆ ขยับไปสู่การเรียนรู้ที่จะควบคุมเรื่องราวของตัวเอง จนไปถึงการค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในการนิ่งเงียบอย่างชาญฉลาด เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดที่อันตรายที่สุดกันเลยดีกว่า ว่าความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดของการที่เราเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวของเรามากเกินไปเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เวลาเราพูดถึงการแบล็กเมลเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ แต่จริง ๆ แล้วผลกระทบของมันมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย มันไม่ใช่แค่การขู่กรรโชกทรัพย์ แต่มันคือการโจมตีเข้าไปที่แกนกลางของจิตใจทำลายความรู้สึกมั่นคงและคุณค่าในตัวเองของเราไปเลย คือความเสียหายที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ข้างในครับ ลองนึกภาพตามนะ พอเราถูกคุกคามปุ๊บ สมองเราจะเปิดสวิตช์เข้าโหมดเอาตัวรอดตลอดเวลาเลย เหตุผลต่างๆ นี่หายไปหมดเลยครับ เหลือแค่ความกลัวกับสัญชาตญาณล้วนๆ ความเชื่อใจที่เราเคยมีต่อคนอื่นก็จะพังทลายลง แล้วที่แย่ที่สุดคือ เรามักจะเริ่มโทษตัวเอง ซึ่งมันจะค่อยๆ กัดกินความมั่นใจของเราไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะกลายเป็นวงจรที่น่ากลัวแบบนี้แหละครับ คือมันเริ่มจากจุดเล็ก ๆ เลยนะ แค่ความไว้ใจที่เรามอบให้ใครสักคน แล้วความลับนั้นก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นอาวุธย้อนก่อนมาทำร้ายเราเอง พอถึงจุดนั้นปุ๊บ การควบคุมชีวิตก็ไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแล้วแหละครับ ทุกการตัดสินใจจะถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวล้วนๆ โอเค ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่เราไม่ได้มีหน้าที่แค่ตั้งรับอย่างเดียวนะครับ ในหัวข้อนี้เราจะมาดูกันว่าจะพลิกเกมจากการเป็นฝ่ายถูกกระทำมาเป็นคนคุมเกมเองได้ยังไง นี่คือการเปลี่ยนจากการป้องกัน มาเป็นการควบคุมเรื่องราวของตัวเราเอง ข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับกุญแจบ้านเลยนะครับ การที่เราจะเลือกยื่นกุญแจดอกนี้ให้ใคร มันคือการตัดสินใจครั้งสำคัญเลยนะ ว่าเราจะอนุญาตให้ใครมีอำนาจเดินเข้ามาในชีวิตและเรื่องราวของเราได้บ้าง มันเหมือนเราอยู่บนทางแยกเลยครับ ทางหนึ่งคือการยอมให้คำพูดในอดีตมาผูกมัดเราไว้ทำให้เราต้องคอยแคร์สายตาคนอื่นอยู่ตลอดเวลา กับอีกทางหนึ่งคือการเป็นอิสระ เป็นนายของเรื่องราวตัวเองอย่างแท้จริง สามารถตัดสินใจทุกอย่างได้จากคุณค่าที่เรายึดถือจริง ๆ ทีนี้การเงียบเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราขี้อายหรือไม่มีอะไรจะพูดนะครับ จริงๆ แล้วมันกลับกันเลย ในหัวข้อนี้เราจะมาดูกันว่าการไตร่ตรองก่อนพูดเนี่ยมันคือการแสดงออกถึงสติปัญญาในระดับที่สูงกว่าด้วยซ้ำ หัวใจของมันก็คือสิ่งที่เรียกว่าความฉลาดทางอารมณ์นั่นเองครับ คือแทนที่เราจะปล่อยให้อารมณ์พาไป แล้วก็โพล่งอะไรออกไปตามสัญชาตญาณ มันคือความสามารถในการหยุด ประเมินสถานการณ์ แล้วเลือกใช้คำพูดที่ทรงพลังที่สุด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการจริง ๆ เคยสังเกตไหมครับว่า คนที่พูดน้อยๆ แต่พอพูดทีหนึ่งเนี่ย ทุกคนต้องหยุดฟัง นั่นแหละครับ เพราะว่าคนที่พูดอย่างไตร่ตรอง มักจะถูกมองว่าน่าเชื่อถือและมีอำนาจมากกว่า ทุกคำพูดของเขาจะมีน้ำหนัก ไม่ใช่แค่เสียงที่พูดออกมาลอยๆ แล้วก็หายไป เอาล่ะ มาดูประโยชน์ที่จับต้องได้กันบ้างครับ นั่นก็คือการลดปัญหาหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าดราม่าที่หลายครั้งเนี่ยเราสร้างมันขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว ผ่านการสื่อสารที่ขาดสตินั่นเอง ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ทุกคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ย มันก็เหมือนลูกศรที่เรายิงออกจากคันธนู ยิ่งเรายิงออกไปเยอะเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะยิงพลาดเป้า หรือไปโดนอะไรที่ไม่ควรโดนโดยไม่ตั้งใจ มันก็ยิ่งสูงขึ้นเป็นธรรมดา และลูกศรพวกนี้มันไปตกที่ไหนบ้างล่ะครับ นี่แหละครับ ผลลัพธ์ของมัน คือคำพูดที่ขาดการไตร่ตรองเนี่ย มันไม่ได้หายไปเฉยๆนะ แต่มันสร้างผลกระทบจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างความเข้าใจผิด ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการทำลายความไว้ใจกันไปเลย และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองครั้งสำคัญเลย คือเราจะมองความเงียบไม่ใช่ในฐานะความอ่อนแอ แต่ในฐานะของการเคารพตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด เรื่องนี้เป็นความจริงที่ อืม เราอาจจะต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแปลงได้ สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปได้เสมอ คนที่เราไว้ใจที่สุดในวันนี้ วันหน้าอาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้ แต่คำพูดที่หลุดออกจากปากเราไปแล้วเนี่ย มันอยู่ตรงนั้นตลอดไปนะครับ สุดท้ายแล้ว มันสรุปได้ด้วยประโยคนี้เลยครับ ความเงียบเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความกลัวเลยนะครับ แต่มันเกิดจากการที่เรารักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมให้เรื่องราวชีวิตของเรากลายเป็นเครื่องมือให้ใครมาควบคุมเราได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ถ้าเราเริ่มเลือกที่จะเงียบอย่างมีกลยุทธ์ มันมีพลังอะไรบ้างที่เราจะสามารถทวงคืนกลับมาเป็นของเราได้อีกครั้ง